อ้าว
คนมีเรื่องเก่าด้วย
อ้าวยังไงยังไงเรื่องเป็นยังไง
วันนี้เราอยู่กันที่ภูสอยดาว
ที่ไหน
ใช่ไหม
แล้วก็หลายพูดไปเถอะ
ถามใคร
ใส่พูดซับทับ
เอ่อจังหวัดอุตรดิตถ์
อุดดิตอุดดิต
หมอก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 มา มีหมอกด้วย
อ่ะ แล้วนี่กี่โมงกันเนี่ยมาถึง ห้าโมงห้าสิบหก
หกโมงตีแต่ว่าหกโมงหกโมงเช้านะแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม
อืมอืม
นอนก่อน
แล้วยังไงต่อ
แล้วค่อย
แล้วนอนต่อ
เออนอนแล้วเดี๋ยวเราขึ้นตอนสิบโมง โดยประมาณ
แล้ว อ๋อ
จะเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
อืม
ครับแล้วก็
แล้วก็นอนต่อ
ขึ้นไปนอนต่อข้างบน
<sighs>
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเริ่มสตาร์ทเลย
ใครอาบไม่อาบแล้วกูอาบอ่ะ
เดี๋ยวขอ เข้าห้องน้ำเรียบร้อยก่อน
อืม
นะฮะ
นี่ก็อาบน้ำแต่งตัวก็ได้เนี่ย
ทริปนี้ก็คืออะไรนะ ดอล้วน
ปิดปิดปิดแบบยูทูบเบอร์หน่อยครับปิด ก็
เอามือปิดเหรอนี่
โอ้โห
เข้าท่าว่ะ ถึงแล้วนะครับจุดสตาร์ท ลานสนภูสอยดาว ตอนมาถึงเราเจอกับนี่ครับน้ำตก น้ำตกภูสอยดาว อยู่ตรงจุดเริ่มเดินเลย แล้วก็ บรรดาทีมงาน ไป เราจะเริ่มเดินกันแล้วไปจ้า เริ่มเดินไปได้สัก พักหนึ่ง ทางนี้ก็จะเป็นทางอ่า เลาะน้ำตกขึ้นมานะฮะ เราจะข้ามสะพาน เอาเรื่องอยู่นะ ป่ะเดี๋ยวไปเจอ จุดพักต่อไปแล้วเราค่อย มาถ่ายกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบุย เนินแรก เนินส่งญาติ เออเดินไป ระยะทางประมาณ เกือบเกือบสองกิโลจากเราเดินมาจุดจุดสตาร์ทนะฮะ นี่ก็คือบรรดาลูกหาบที่เขาลงมาจากเมื่อคืน แบกกันประมาณสามสิบ ถึงสี่สิบโลเด็กๆเด็กๆก็ประมาณสักยี่สิบโล
แล้วคนแล้วคนนี้คือใครครับ
ยอด คนนี้คือพระรามปลอมครับ
ผมพอดีว่าผมมาเที่ยว เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมมาเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยแบบสวยมาก
สรุปเป็นสัญชาติอะไร
สัญชาติอิตาเลียน อิตา
นี่ชื่ออะไรครับ
อ่าอ่าต่ออะไรนะตอริโน
เพจอะไรเพจอะไร
ตอริโน
เพจเพจเพจ
เพจเลยครับ The Back
เดอะเดอะแบกครับปรากฏไงจะ
The อ่า โอ้โห ไปไม่เป็นเลยกู
เผื่อใครไปตามได้ตามถูก
ตาเวดา
เดี๋ยวผมแท็กไปให้เดี๋ยวไปแท็กให้ เออ
ไว้เขานานกี่เดือนแล้วครับ
ก็ไว้มาหลายปีแล้วฮะพอดีว่าไว้แล้วสาวมันชอบเขาบอกขาขึ้นมันสวยมันดี
พูดเยอะกูก็ตัดเยอะอีก
เหนื่อยเหนื่อย
เออเหนื่อยใจจริงๆดีครับ อันนี้ถึงจุดพัก ทานอาหาร อาหารกลางวันเราคนนี้ก็คือ ข้าวปั้นเซเว่น มี นิดหน่อย
นั่งยองได้ละ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อวันนี้ก็แค่เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วยตัวเองไปก่อน
เพื่อตัวเอง
ช่วยตัวเองไปก่อน ได้แล้วยังไงก็ดังได้ ตัวเองดี
แคมป์ชั่วคราว
แคมป์คุณฮาว
นะฮะ
จริงๆเรามีเก้าอี้นะ
สำหรับทานอาหารกลางวันชั่วคราว
ยังดีดีกว่าตากฝน
เดี๋ยวเจอกันข้างบนยอดเลยแล้วต่อไป เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วกินอะไรครับวันนี้กลางวัน
เจ็ดข้าวปั้นดีครับ
ไหนเราดูก่อนนะดูนี่ไหน
เดี๋ยวข้าวปั้นเดี๋ยวยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวลองหาก่อน อยู่ไหนวะในกระเป๋าเนี่ยโอ้เปียกเลย ยังชั่วก็ยังดีนะ
อันนี้อิ่มแล้วอันนั้นอิ่มแล้วจิ๊บหาย
อิ่มละ ของหวานละ
ฮะ เปิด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 ทำอะไรอยู่
วันนี้เราก็พักทานข้าวกัน
ทานอะไรวะอุ้ย
เอ่อทูน่าสเปซ
ดูแมวอยู่ดูแมวอยู่
ดูแมวไปดูแมว
เฮ้ย ทำไมเน็ตมันแรงอย่างนี้เลยเหรอที่นี่
อ้า
เน็ตค่ายไหนเนี่ย
เอเอครับทูมุฟครับ
ทูมุฟ
เอส
เอสค่ายที่ดีที่สุดครับ
ทูน่าสเปซครับผมมื้อกลางวันของเราวันนี้
ดีแท็กไม่มี
แล้วก็ฝนตกเราก็เลยต้องกาง
อืม
เช้านี้หน่อยให้ดูหมอกหน่อยครับ
หมอกจางๆและควัน
ยังไม่ยังไม่รีบไปฮะ
ไม่ไป
ลงแรงแป๊บนึงก่อน
ไหนไหนแรงก็ไม่เล่นเลยวะอยู่อะไรวะ
ตอนนี้เราก็ เดินอยู่ท่ามกลางทะเลหมอก นะนะฮะ มาช้า แต่มานะ ดูหมอกดิ โหสุดยอด ก็โอเคนะแต่ว่าตอนนี้ ตะคริวจะถามหาแล้ว กระตุกกระตุกกระตุกแล้ว เดี๋ยวก็ slow life กันไป เรื่อยๆ เดี๋ยวเบรกจุดหน้าค่อยว่ากัน โอ้ยิ่งขึ้นมาข้างบนนะ ก็ยิ่งหมอกฟู หมอกบาง เป็นไงครับผู้ร่วมชีวิตผู้ผู้ร่วมทีมจันตุ้ย
ทักแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ทักแล้ว
ฮะ โอ้แต่ว่า กำลังดีกำลังดี ไปเรื่อยๆ โอ้แต่หมอกฟูมากนะฝนตกปล่อยๆนะแต่ว่า ใครบอกอ่ะพี่รู้ได้ไง เจ๊โทรมาหา
ไอ้เหี้ยงั้นคุ้มค่าแล้ว
บอกว่ากลางทับไปนะไอ้ทับอยู่อันนี้ดีกว่า <laughs> ป่ะเดี๋ยวไปเจอกันต่อข้างบนข้างบนฝนตกหนักเลยนะ บ๊ายบุย ตอนนี้ก็คือ เนินเสือโคร่ง
ขอนั่งเฉยๆตรงนี้ตอนนี้
ที่กำลังจะขึ้นไป เนินมรณะนะฮะ
เฮ้ยนี่มันทับเบิกรถถึง
แล้วก็เดี๋ยว
แม่งอีกไกลเลย
อีกเนินหนึ่งแล้วก็อีกสองเนินเราถึงยอด
โลโลกว่า โลกว่า
ใช่ไหมก็ฝนปล่อยๆประมาณนี้
อีกสองโล
นะฮะ ยังไงครับเดอะแบก
ขาสั่น
<laughs> แต่ตุ้ยดันกูมาตลอดทางเลย
ถ่ายวิดีโอหน่อยดิแบบนั่งเฉยๆนะเดี๋ยวใส่เพลง
โอเค
อาการเป็นไงพี่ต่อ
โอ้ยปวดหลัง อาการมารอบนี้
ดีจ้า
ยอดนั้น
เราจะไป อย่านู่น นู่นแล้วลงมานอนข้างล่างนี้ ก็คือเห็นแค่นี้ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นะฮะ ก็คือเดินตุ๊ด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 ขึ้นมาแล้วไปนอนบนนู้น
ใจชิบหาย
อีกอ่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่นู่น
สุดท้ายแล้ว
เสื้อส้มเห็นไหม
นะฮะ
โอ้นี่น่าน่าจะรู้หน้าเราไป
ก็
ใหญ่แล้วนะ
น่าจะห่างกันชั่วโมงนึงอะ
ตอนนี้เรา ไหน
เดี๋ยวดูกันว่า
ไอ้ส้มๆ
จะรอดไหม
น่ายอดที่เราเห็น
ตะคริวจะกินแล้ว
ที่เราต้องไป
ลานสุดท้ายแล้ว
ส้มๆนั้นคือห่างกันชั่วโมง
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่วิดีโออยู่
เอ้า เอาใหม่ไหม
ในที่สุด นะฮะ เราก็มาถึง <laughs> ลานสนภูสอยดาว นะฮะ หกจุดห้า กิโล จากจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเราไปตรงแคมป์อีก ประมาณห้าร้อยเมตร ก็คือเดินไปนู่น ทะลุลานสนไปข้างหลัง ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันไม่ไหวเหนื่อย มาก มาดูความดีด้าของพวกนี้นะครับความดีด้าของเขาแล้วเขานี่คืออะไรยังไงยังไงยังไง
อ่าพอดีเราไม่อยู่ในการในวัน
เออแล้วยังไงเขาเดินเขาทำไมเขาหญิงเขาถึงมาขอถ่ายรูป
ตอนนั้นอะ หนังหน้าเขาดีเขาหล่อ
เขาแอบไปต่อไว้แอบไปต่อไว้ตอนเดินขึ้นมา
ไม่รู้เหมือนกัน
จะน้ำอ่ะ
เนี่ยโอ้ยอย่าถาม
ความเป็นมืออาชีพนี้
อย่าไปไปไหนได้ไหมครับผมจะถ่ายแบบ ให้มันผ่านต้นไม้ไปนิดนึง ขอระยะไกลอีก
เอาสวานเลยเฮีย
เออพี่ต้นน่ะพี่ต้นน่ะ
ผ่านต้นไม้ด้วย
ขยับไปอีกขยับไปอีกมันจะมันจะได้แบบ มึงไอ
วันนี้เราก็จะกลับ เดินทางกลับกันแล้ว ดอล้วนดอล้วนอันนี้
ดอล้วนดอล้วน
เดินทางกลับ จาก
ถ่ายเก็บไว้เฉยเพราะแบบ
ลานสนภูสอยดาวนะครับออกมาจากที่พักแคมป์เรียบร้อยเก็บกันเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือ
สรุปเขาจะมา
ภาพที่เรามาถึงเมื่อวาน
เขาอยู่หรือเปล่า
เขาอยู่หรือเปล่าหรอกอาร์ม
เฮียสวยว่ะตอนเนี้ย
เออ
โคตรเท่อะ
แล้วกล้องกูไม่ดีตอนเนี้ย
ป่าสนนะฮะ
โคตรเท่อะดูดิ
ตัวเล็กถ่ายรูปหน่อยดิเนี่ยดูดิ ภูสอยดาวตอนตอนมุ้งมิ้ง
หกโมงเช้าอยู่เลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวระหว่างทางจนถึง
balance วะ balance กับป้า
แคมป์ด้านล่างก็ เจอกันใหม่
ลงเลยครับลงเลย
ไปเร็ว ไอหมอก
นิก นิก
ไอหมอกแป๊บนึง
นิกหันไหม
หมอกวิ่งวิ่งเลย
กำลังเท่เลยกำลังเท่เลย
สภาพ